ข้อที่ 4 นะครับในการสอบชิงทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนต้องมีคะแนนสอบตั้งแต่เปอร์เซนไทล์ที่ 85 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าคะแนนของการสอบครั้งนี้มีการแจกแจงปกติโดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 80 นะครับ แล้วก็ความแปรปรวนเนี่ยเป็น 9 นะแล้วผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนจะต้องได้คะแนนอย่างน้อยกี่คะแนนอันนี้คือคำถามโดยโจทย์กำหนดพื้นที่ของ curve ระฆังคว่ำมาให้นะครับข้อนี้ทำยังไงครับเราก็เริ่มต้นอย่างนี้เราก็เคลียร์กันไปทีละประเด็นมาเคลียร์ประเด็นที่โจทย์บอกก่อนว่าคำว่าตั้งเกณฑ์ไว้ที่เปอร์เซนไทล์ที่ 85 เนี่ยความหมายคือยังไงความหมายคืออย่างนี้ครับนะเปอร์เซนไทล์ที่ 85 เนี่ย เขาบอกว่าคะแนนมันมีการแจกแจงปกติใช่ไหมนั่นมันจะสอดคล้องกับ curve ระฆังคว่ำ curve ระฆังคว่ำถ้าเกิดเราให้แกน x เนี่ยเป็น z นะมันจะมีตรงกลางสุดที่ z เนี่ยจะเป็น 0 นะครับทีนี้คำว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 85 เนี่ยหมายถึงว่าอย่างนี้ครับหมายถึงว่า เปอร์เซนไทล์85 สมมติว่าถ้าเราพิจารณาที่ z ค่าหนึ่ง นะครับ นะ z ค่าที่ผ่านนะโจทย์บอกว่าผ่านที่เปอร์เซนไทล์ที่ 85 ใช่ไหมถ้าเรากำหนด z เนี่ยคือ z ค่าที่ผ่านนะ เปอร์เซนไทล์85 เนี่ยความหมายก็คือพื้นที่ตั้งแต่ซ้ายสุดเลยนะนับจนกระทั่งถึงค่า z ที่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ผ่านเนี่ย นะ มันเปอร์เซ็นต์พื้นที่ส่วนนี้นะครับ นะพื้นที่ส่วนนี้ เอามาคูณ 100 มันต้องได้ 85 ครับ อย่างนี้คือความหมายของเปอร์เซนไทล์ที่ 85 พื้นที่ส่วนนี้คูณ 100 ต้องได้ 85 แสดงว่าพื้นที่ความหมายก็คือว่าอีกแง่หนึ่งก็คือ พื้นที่เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ 85 ส่วน 100 หรือพื้นที่ก็ต้องเท่ากับ 0.85 นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมายความว่าการสอบผ่านเนี่ยเราตั้งเกณฑ์ว่าคนที่สอบผ่านคะแนนของเขาเนี่ย เมื่อคิดเป็นคะแนนค่า Z นะเขาเรียกว่า Z score นะคะแนนมาตรฐาน มันจะต้องให้พื้นที่ของ curve ระฆังคว่ำที่ 0.85 นับจากฝั่งซ้าย นะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูตารางนิดนึงครับ นี้จากตารางเนี่ยบอกเราว่าพื้นที่ 0.85 เนี่ยมันจะไปตรงกับค่า z ที่ 1.04 นะ จากตาราง ที่โจทย์บอกเราก็จะพบว่า z ที่ถือว่าเป็นเกณฑ์ผ่านเนี่ยนะมันจะต้องไปสอดคล้องกับพื้นที่ 0.85 ซึ่งตรงกับค่า z ที่โจทย์บอกคือ 1.04 ครับZ ตัวเนี้ยเกณฑ์ของเรานะคือ 1.04 จากนั้นเนี่ยโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามหาคะแนนสอบโจทย์ไม่ได้ถามหาค่า z แต่ถามหาคะแนนสอบ นะครับถามหาคะแนนสอบยังไงครับเราต้องเปลี่ยน ค่า z เป็นคะแนนสอบ นะโดยใช้สูตรนี้ครับมันจะมีสูตรการเปลี่ยนค่า z กับตัวข้อมูลหรือตัวคะแนนได้จาก x ลบมิวส่วนซิกมานะครับz คือค่า z score ตัวเนี้ยนะครับคะแนนมาตรฐาน นะครับ ส่วน x ก็คือเนี่ย x เนี่ยคือคะแนนสอบนี่แหละครับคะแนนสอบตัวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาในที่นี้ก็คือหา x นั่นเอง นะครับโดยที่โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างครับ หา x ที่ z เนี่ย เท่ากับ z ที่ผ่านก็คือ 1.04 ค่าเฉลี่ยโจทย์บอกมาว่า 80 แล้วโจทย์บอกความแปรปรวนมา 9 ความแปรปรวนตรงนี้ต้องโน้ตไว้นิดนึงมันคือซิกมากำลังสองนะเท่ากับ 9 นะครับ ซิกมากำลังสองเนี่ยเท่ากับ 9 เพราะฉะนั้นซิกมาที่ไม่กำลังสองก็เท่ากับ 3 จากสูตรต้องใช้ซิกมาที่ไม่กำลังสองนะคือ 3 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาค่า x ได้โดยแทนค่านะครับ z เป็น 1.04 x คือสิ่งที่เราจะหามิวแทนด้วย 80 ซิกมาแทนด้วย 3 ย้าย 3 ไปฝั่งนี้ครับได้ 1.04 นะคูณ 3 นะ เท่ากับ x ลบ 80 1.04 คูณ 3 ก็จะได้เป็น 3.12 นะเท่ากับ x ลบ 80 ต้องการหา x ย้าย 80 มาบวกครับ 3.12 บวก 80 เท่ากับ x สุดท้ายก็จะได้ x เท่ากับ 83.12 นั่นเองตอบตัวเลือกที่ ใช่ไหมครับ 83.12 ตัวเลือกที่ 2 ครับ โอเคนะ